สวัสดีครับ ช่างภูธร โต้งเจริญยนต์นะครับ วันนี้เราจะมาดูอาการของ Ford Fiesta นะครับ ลูกค้า ลูกค้าแจ้งมาว่ามีไฟครับ ไฟรูป ฟันเฟือง เกียร์นะครับ ไฟส่งกำลัง ขึ้นโชว์นะครับ แล้วรถมีอาการในการเปลี่ยนเกียร์ก็คือเปลี่ยนเกียร์ไม่ไม่ smooth แล้วก็ไม่เปลี่ยนเกียร์มั่งเนี่ยครับ ก็คืออาการลากยาว เกียร์ลากยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าคันนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้รถคันนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ ผมจะทดสอบให้ดูก่อนว่าอาการที่เขาแจ้งมา เป็นยังไงมั่งนะครับนะครับ แค่เริ่มถอยนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ เกียร์เริ่มถอยนะครับ ไฟรูปเครื่องยนต์กับไฟฟันเฟือง โชว์ขึ้นมาเลยนะครับนะครับ นี่รถยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คดูรหัสปัญหาดูนะครับ ว่าเกิดจากตัวไหนนะครับ ครับ รหัสปัญหานะครับ รหัสแรกนะครับ ที่เราเจอนะครับเป็น P ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ นะครับ OSS Sensor นะครับนะครับ มี ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ กับ ศูนย์เจ็ดสองสาม นะครับ น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ วัดความเร็วนะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจเช็คดูนะครับว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้อยู่ตำแหน่งตรงไหนแล้วก็ตรวจเช็คดูว่ามันมีปัญหาตรงไหนเกิดขึ้นมั่งนะครับนะครับ ตรวจเช็คดูแล้วนะครับ เจอเซ็นเซอร์ ตัวนี้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ output นะครับ มันจะอยู่ตำแหน่งตรงเพลาขับนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดมาตรวจเช็คดูนะครับถอดสิครับช่างสกรูเบอร์แปดนะครับดึงออกมาครับก็จะเป็นประมาณตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจเช็คดูนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูค่า ความต้านทานนะครับ ขดลวดภายในนะครับไอเนี้ยตัวเนี้ยตัวที่มันมีปัญหานะครับที่ติดรถมา บวกกับลบจิ้มที่ปลายสองด้านนะครับ ค่าขดลวดภายในอยู่ ศูนย์จุดสอง เคโอห์มนะครับ อันนี้ตัวที่เสียนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ใช้งานได้นะครับเดี๋ยววัดดู ตัวใช้งานได้อยู่ที่ ค่าขดลวดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสอง เคโอห์มนะครับ ทั้งสองตัวแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเราลองไปประกอบดูนะครับ ครับหลังจากเราเปลี่ยนอุปกรณ์ไปแล้วนะครับเปลี่ยนชิ้นส่วนเซนเซอร์ output นะครับ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเคลียร์โค้ดกันนะครับ ครับเคลียร์ไปแล้วนะครับ ไปอ่านดูนะครับ ตอนนี้ เคลียร์ไปแล้วนะครับไฟรูปเครื่องยนต์ไม่โชว์แล้วนะครับ ไฟรูปฟันเฟืองไม่โชว์แล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปทดสอบ วิ่งดูนะครับ เมื่อตะกี้ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเราใส่เกียร์ R ถอยหลังนะครับ ไฟรูปเครื่องยนต์กับไฟฟันเฟืองจะโชว์ขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้ ไม่โชว์นะครับ ครับโอเคครับ เดี๋ยวไปทดสอบวิ่งดูนะครับ ว่าจะ โชว์ขึ้นมาอีกไหมนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบวิ่งดูนะครับตอนนี้ผม เข้าไปที่ Data นะครับไปดูที่ Output Speed Output ตัว Output Speed นะครับว่า มันจะทำงานมันจะขึ้นไหมครับแล้วก็ดูอัตราการเปลี่ยนเกียร์นะครับว่าจะมีอาการ สะดุดหรือกระตุกหรือลากเกียร์หรือเปล่านะครับ ตามที่อาการ ก่อนหน้านี้ที่ลูกค้า แจ้งมานะครับ เอาครับ ครับลองดูเลยครับ โอเคครับไปแล้วครับ เปลี่ยนเกียร์ ได้ครับ Output Speed ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ไฟรูปเครื่องยนต์ ไม่โชว์นะครับ ก่อนหน้าที่ผมจะมาทำนะครับมาทำ แก้อาการตัวนี้นะครับ ก็คือลูกค้าเขาแจ้งมาว่านะครับ รถ มีอาการ เกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับมันจะลากรอบไปที่ ลากรอบเครื่องยนต์ไปที่ สามพัน รอบความเร็วอยู่แค่ประมาณ หกสิบนะครับอาการนี้นะครับ ซึ่งเราเช็คโค้ด หรือเช็ครหัสปัญหาเข้าไปนะครับเจอ รหัสปัญหา คือแจ้งมาว่าเป็นตัว OSS นะครับแล้วก็คือตัว Speed Output นะครับของตัวเกียร์ นะครับมีปัญหานะครับ อาการนี้นะครับมันผมผมแก้ตามอาการตามรหัสปัญหาที่แจ้งมานะครับ ถ้าเกิด พี่ๆท่านไหนนะครับหรือท่านอาจารย์ท่านไหนนะครับที่เจอ อาการเหมือนผมนะครับก็ เอาแนวทางของผมนะครับ ไปลองแก้ไขดูนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็สามารถเบิกตามศูนย์บริการได้เลยนะครับ นะครับ ถ้าคลิปนี้ เป็นประโยชน์หรือว่า เอาไปแก้ไขปัญหาได้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมได้นะครับ ทางช่อง ช่างภูธรโต้งเจริญยนต์นะครับ เผื่อผมจะมีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาให้ได้ชม อีกต่อไปนะครับ ถ้ามี ปัญหาหรือ พี่ๆท่านใดเนี่ยท่านใดนะครับที่ที่เจอปัญหา อาการแบบนี้อยู่สามารถ โทรมาสอบถามผมได้นะครับเพราะว่า ผมจะทิ้งเบอร์โทร ไว้ที่ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่กดชม กด ไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ สวัสดีครับ